วันนี้เราเห็นฝนตกชุ่มฉ่ำดีมากเลย เลยตัดกิ่งผักปลังยักษ์นะคะมาชำ เป้าหมายของสวนเราคือจะสร้าง ผักออร์แกนิกตัวเนี้ยเป็น สัก50หลุมอะ เนาะ ตอนนี้ก็ได้ไปสัก20แล้วล่ะ แต่วันนี้พอเราตัดกิ่งแม่พันธุ์มันออกมา เราก็จะได้อาหารอีกหนึ่งมื้อเลย นี่เป็นยอดผักปลัง สุดยอดเลยค่ะ ยอดใหญ่ๆอวบๆ50ต้นนี่เรา วางแผนใน1เดือนนะ เพราะว่ามันนี้มันแตกเร็วมากเลยอะ1เดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วอะค่ะ แล้วก็เวลาเราตัดมันไม่ต้องรอให้เยอะอ่ะนี่เอาแค่นี้พอเนี่ย แค่คืบเดียวตัดเลย คืบเดียวตัดเป็นผักเลยนะคะ ทำเป็นกำ ก็50ต้น50กอ ก็น่าจะได้เพียงพอ คือเหลือกินแน่ๆ แล้วมันก็จะเป็น เศรษฐกิจสร้างเศรษฐกิจของครัวเรือนชุมชนพอเพียงได้อีกหนึ่งตัว ใครไม่มีมาเอานะคะ เยอะเลยเนี่ยกิ่งพันธุ์เนี่ย เรามีต้นแม่พันธุ์ให้เนาะ